หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของไทย เสนอโดยอาจารย์รินดา ประกอบบุญ สมาชิกในกลุ่ม หนึ่ง อิทธิพล แสนรัง ปฏิพล ชัยหา เกียรติพล ไกรยสิทธิ์ ดนัยสิทธิ์ บุญก้อน เกียรติศักดิ์ บัวชุม ธนวัฒน์ จันทร์แดง อนุกูล พูลชะตะ
สาระสำคัญ ประเทศไทยเป็นประเทศที่รุ่งเรืองทางศิลปวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาไทย เพราะเป็นดินแดนที่เป็นที่อยู่อาศัยตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนของมนุษย์อย่างต่อเนื่อง นับแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จึงมีมรดกตกทอดทางศิลปวัฒนธรรมหลายยุคหลายสมัย สามารถเห็นได้ทั่วไป ซึ่งทำให้คนไทยเกิดความคุ้นเคย บางครั้งจึงอาจมองไม่เห็นคุณค่าความสำคัญเป็นเหตุให้มรดกทางศิลปวัฒนธรรมอันล้ำค่าของไทยถูกทำลายไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ หนทางที่จะช่วยรักษามรดกทางศิลปวัฒนธรรมอันมิอาจประมาณค่าได้ให้คงอยู่คู่แผ่นดินเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานต่อไป นั่นคือการให้ความรู้แก่ผู้เรียนเพื่อให้เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจ หวงแหนและซึมซับคุณค่าและความงามจากมรดกตกทอดทางศิลปวัฒนธรรม ประเพณีและภูมิปัญญาไทยที่บรรพชนในอดีตกาลได้ฝากไว้เป็นมรดกแผ่นดิน
ศิลปะวัฒนธรรม และภูมิปัญญาของไทย ความหมายของศิลปะ ศิลปะคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นจากความรับรู้ความสวยงามของธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม หรือเติมแต่งเพิ่มเติมจากความเป็นจริง ตามจินตนาการของผู้สร้างด้วยความพากเพียร โดยอาศัยวัสดุต่างๆ เป็นสื่อในการแสดง เพื่อสนองความต้องการทางด้านอารมณ์และจิตใจ
ประเภทของภูมิปัญญาไทย แบ่งออกได้ดังนี้ หนึ่ง ภูมิปัญญาไทยด้านคติธรรม ความคิด ความเชื่อ หลักการที่เป็นพื้นฐานขององค์ความรู้ที่เกิดจากการสั่งสมถ่ายทอดกันมา สอง ภูมิปัญญาด้านศิลปวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณี ที่เป็นแบบแผนการดำเนินชีวิตที่ปฏิบัติสืบทอดกันมา สาม ภูมิปัญญาด้านการประกอบอาชีพในท้องถิ่นที่ยึดหลักการพึ่งตนเองและได้รับการพัฒนาให้เหมาะสมกับกาลสมัย สี่ ภูมิปัญญาด้านแนวคิด หลักปฏิบัติ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ชาวบ้านนำมาดัดแปลงใช้ในชุมชนอย่างเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและความเป็นอยู่
ประเภทของศิลปวัฒนธรรม แบ่งออกได้สี่ประเภท ดังนี้ หนึ่ง ขนบธรรมเนียมประเพณี ความเชื่อ ศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย เป็นคำใช้เรียกรวมกัน หมายถึงสิ่งที่สังคมประเทศไทยนิยมประพฤติปฏิบัติต่อสืบกันมาเป็นเวลาช้านาน ยึดถือกันในใจว่าต้องปฏิบัติเช่นนั้น จึงจะเกิดความสุขความเจริญ ขนบธรรมเนียมมีมากหลากหลายประการ เช่น การให้ความเคารพต่อสถาบันไทย การให้ความเคารพต่อผู้อาวุโส การแสดงความเคารพด้วยการกราบไหว้ แสดงความเคารพสงกรานต์ เป็นต้น อง ภาษาและวรรณกรรม ด้านภาษาเริ่มมีการประดิษฐ์ตัวอักษรไทยในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เมื่อปี พ.ศ. หนึ่งแปดสองหก คือลายเสือไทย มีการดัดแปลงมาจากอักษรขอมและมอญโบราณ และมีวิวัฒนาการจนกลายเป็นภาษาไทยที่ใช้ถึงปัจจุบัน ด้านวัฒนด้านวรรณกรรม สมัยกรุงสุโขทัยเริ่มมีการบันทึกวรรณกรรมเป็นลายลักษณ์อักษร แต่เดิมจะเป็นวรรณกรรมมุขปาฐะที่มีการถ่ายทอดเรื่องราววาจา วรรณกรรมเรื่องแรกคือ ศิลาจารึกที่หนึ่ง และไตรภูมิพระร่วง ตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ และสุภาษิตพระร่วง ตามลำดับ สาม ศิลปกรรมและโบราณคดี ศิลปกรรม หมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อให้เกิดความจรรโลงใจ เพื่อประโยชน์ใช้สอย รวมทั้งเพื่อความเชื่อของกลุ่มศิลปกรรม สี่ ประเภท จิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม ศิลปหัตถยกรรม โบราณคดี หมายถึง สถานที่สิ่งเครื่องใช้หลักฐานจารึกบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ โบราณคดี แบ่งออกเป็นสองประเภท โบราณวัตถุ และโบราณสถาน
แนวทางการดำรงรักษาศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาไทย วัฒนธรรมประเพณีและภูมิภูมิปัญญาไทยเป็นสิ่งที่คู่มากับสังคมไทย ทำให้เกิดเอกลักษณ์ของความเป็นไทย เป็นที่สำคัญของชาติ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจ แสดงถึงเกียรติศักดิ์ศรีของคนไทยเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนต้องร่วมใจรักษา ฟื้นฟูและเผื่อแผ่สืบต่อไป การที่ประเทศชาติเจริญก้าวหน้านั้นขึ้นอยู่กับทรัพยาบุตรเป็นสำคัญและการดำรงไว้ซึ่งความเป็นชาติ การรักษาวัฒนธรรมประเพณีตามธรรมเนียมต่างๆ เพราะสิ่งเหล่านี้บันทึกว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เล้าหลอมให้คนในชาติเป็นอันดับหนึ่งเดียวกัน เพราะความเป็นชาติที่จะดำรงอยู่ได้นั้นต้องมีเอกลักษณ์ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือเอกลักษณ์ของความเป็นชาตินั่นเอง
แนวทางการธำรงรักษาที่สำคัญมีดังนี้ หนึ่ง การศึกษาค้นคว้าวิจัยรวบรวมและจัดประเภทผลงานทางศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญา เป็นหมวดหมู่และรวบรวมไว้เป็นลายลักษณ์อักษรการรวบรวมผลงานทางวัฒนธรรม จะเป็นประโยชน์สำหรับการศึกษาค้นคว้าของบุคคลที่สนใจ ทำให้เป็นการเผยแพร่ทางวัฒนธรรมด้านระบบการศึกษาที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น สอง การฟื้นฟูและส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาดั้งเดิม ให้บุคคลในสังคมได้รับการเรียนรู้โดยประสบการณ์ตรงอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะวัฒนธรรมที่กำลังจะเสื่อมไป หรือที่กำลังจะเลือนหาย ทางราชการหรือบุคคลในท้องถิ่น ควรให้ความสำคัญในการสนับสนุนส่งเสริม ให้มีการรื้อฟื้น ให้คนในปัจจุบันได้ศึกษาเกี่ยวกับการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ชาวนา พิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน การสาธิตการไถนา การดำข้าว ซึ่งอาจทำโดยการจัดประกวด จัดงานอนุรักษ์วัฒนธรรมของแต่ละจังหวัด เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และส่งเสริมการประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ในการดำรงชีวิตในสังคมปัจจุบัน
การสืบทอดวัฒนธรรม หนึ่ง การดำเนินงานในกระบวนการปลูกฝังและสืบทอดวัฒนธรรมไทย คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติได้กำหนดหลักการรณรงค์เพื่อการปลูกฝังและสืบทอดวัฒนธรรมไว้สามประการดังนี้ หนึ่ง การสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมโดยการสร้างกิจกรรมและเผยแพร่ทางวิทยุ โทรทัศน์และสิ่งพิมพ์ต่างๆ สอง การสร้างทัศนคติที่คล้อยตาม โดยการผลิตและเผยแพร่คู่มือการเรียนการสอน สาม การสร้างพฤติกรรมร่วม รวมถึงการชี้นำให้คนไทยรู้จักเลือกสรรวัฒนธรรมที่ดีงามและปฏิเสธวัฒนธรรมวัฒนธรรมอื่นที่ไม่เหมาะสม สอง การสืบทอดวัฒนธรรม การสืบทอดทางวัฒนธรรมเป็นกระบวนการต่อจากการปลูกฝังวัฒนธรรม ซึ่งเป็นเรื่องของคนรุ่นใหญ่ ถ่ายทอดให้คนรุ่นเยาว์ได้รักษาและสืบทอดต่อจากตน ซึ่งมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง การส่งเสริมและเผยแพร่ โดยเริ่มจากกลุ่มปฐมภูมิและขยายต่อไปถึงกลุ่มทุติยภูมิ สอง ทางการศึกษา ซึ่งเป็นความรับผิดชอบร่วมกันระหว่างภาครัฐและเอกชน